ชื่อพิเชษฐ์ บัวละออครับตำแหน่งช่างเทคนิคครับประจำส่วนไฟฟ้าครับ ผมทำงานที่นี่มาสามสิบปีครับตื่นเช้ามาผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาทำงานปกติทุกวันทุกเช้าครับ จำได้ว่าเหตุการณ์วันนั้นเกิดขึ้นโรมิโอไลสองครับ ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงครับ ตอนนั้นผมทำงานกับเพื่อนร่วมงานอยู่สองคนครับ ระหว่างนั้นได้รับมอบหมายให้ไปซ่อมไฟที่โรมิโอไลสองครับซึ่งปัญหาเกิดจากแสงไฟไม่สว่างไม่เพียงพอครับตอนนั้นผมนั่งลงสัมผัสกับตู้แบ่งไฟครับไฟก็ดูดผมเลยครับ เพื่อนๆช่วยกันทำ ซี พี อาร์ และนำผมส่งโรงพยาบาล โรงพยาบาลเอาไฟฟ้าช็อตครับ ช็อตครั้งแรกก็ไม่ขึ้น ครั้งที่สองก็ยังไม่ขึ้นอีก เขาบอกว่าถ้าช็อตต่อไปก็ร่างกายไม่ไม่ไหวแล้วก็เลยปล่อยตายแล้วแล้วช่างช่างจ็อบมั้ง บอกว่าอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเอาช็อตอีกครั้งหนึ่งปุ๊บก็ขึ้นเลยครับ สิ่งที่ผมเรียนรู้จากวันนั้นถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คงต้องเอาที่วัดไฟไปวัดตู้นะครับ ว่าตู้มีไฟไหม แล้วก็ถ้าเกิดมีไฟก็ไม่จับครับก็ถอดพอปลั๊กออกก่อน แล้วค่อยขยับออกครับผมก็อยากฝากบอกเพื่อนพนักงานทุกคนครับเราทำงานในจุดที่ค่อนข้างเสี่ยงก็อยากให้ทุกคนมีสติ ผมอยากให้เพื่อนพนักงานทุกคนเห็นความสำคัญกับความปลอดภัยอย่างจริงจังครับเพราะทุกชีวิตมีค่าผมไม่อยากให้เกิดการสูญเสียกับใครเลยครับ